โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วย ซึ่งในวันนี้เราก็อยู่ในช่อง bxy ซึ่งในวันนี้เราก็จะอยู่ใน Roblox map อภิสเพชซึ่งจะมาสรุปง่ายๆนะ ไม่ ไม่ได้จะเล่นให้ดูแต่ก็เล่นเป็นให้ดูเป็นบางครั้งนะ จะสรุปได้ง่ายว่าแบบนี้นะครับก็เป็นแบบ ทำแบบเนี้ย มีการเลือกตำแหน่งคือการรับออเดอร์ หรือเป็นพ่อครัว นี่แบบนี้เลย ทำตามเมนูพิซซ่าแบบเนี้ย เอานี่นู่นนี่มาใส่อย่างเงี้ย เหมือนที่ชายคนนั้นเขาทำแล้วส่วนอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้ห่อพิซซ่านะแล้วก็จำหน่ายมาตรง นี้นี่ ที่ส่งขนส่ง ขนส่งก็ไปตามบ้านต่างๆนะ นี่ผมไปเล่นตำแหน่งหนึ่งให้ดู เอ้ยไหนดี ขนส่งแล้วกัน ขนส่งเนี่ย มันจะมี บี หก กับ ซี สาม ซึ่งมันก็จะมีป้ายบ้านตาม บอกแต่ละจุดว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไป บี หก บี หก น่าจะอยู่ตรงกลาง บี หนึ่ง บี สอง ผมขับรถเกมนี้จะขับยากยาก บี สี่ ละ บี ห้า บี หก ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปส่งที่ ซี สาม นะ นี่มันก็จะได้เป็นเครดิตแบบนี้แหละเวลาเราส่งของนะของของ มันก็จะมีหลายตำแหน่งให้เล่นแม้แต่ ผู้ขนสต็อกนะนี่เดี๋ยวเราขับไป B B B สามให้ดู คนจริงเราเราไม่ขับแบบ ทางธรรมดาอยู่แล้วอ่ะเราต้องขับแบบนี้เหรอ สี่หนึ่งนี่หว่า นี่มันต้องขับมาแบบนี้นะ นี่เอ้ยบ้านอยู่ตรงนี้ เข้าไปดิ เออลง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  เออว้าผมมารับของเว้ยเออดีดีดีชอบชอบชอบ โอ้แต่ละวัน ทุกคนครับเป็นยังไงบ้างแต่ละวันของทุกคนนะ <laughs> ของผมก็สนุกไปอีกแบบ แบบนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเอาตังมาไปตกแต่งบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์อันนี้ก็เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะ นี่ร้านสองร้านนี้ แล้วหน้าที่ขนส่งก็มีแค่นี้แหละ คือเอาพวกนี้ไปส่ง ต่อไปลองไปดูหน้าที่อื่นๆบ้างนอกจากนี้ เออ ไม่ได้จะมาเป็นขนส่งซะหน่อย ก็อันนี้คือที่เขาห่อนี่พิซซ่ากันนะ เออ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นพ่อครัว นี่เป็นอ้อแคชเชียร์ แคชเชียร์จะมีประมาณนี้เลย จะถามว่าคุณชอบกินอะไรอะไรแบบ ลูกค้าก็จะถามพิซซ่าหน้าชีสอ่ะ แล้วก็กดพิซซ่าหน้าชีสให้ไป ตรงนี้ก็มีลูกค้าแบบขับรถมาซื้อด้วยนะ นี่เดี๋ยวเราต้อนรับก่อน พิซซ่าหน้าชีสกดไปเลยขอ ขอบคุณ เอ้ย นี่มันอวตารผมนี่หว่า นี่ อวตารผมนี่หว่า เนี่ยเฟี้ยวด้วย เร่ง การเวลา อ๋อ อ๋อ มันจะเลยทำให้เราวันนี้ขึ้นเร็วขึ้นว่ะทำอะไรให้รวดเร็วขึ้น เดี๋ยวไป เอ สาม ก่อน เอ สาม สอง โอ้โห กินอะไรเยอะแยะ สองถาดเลย โอ้โห เอามาที่ ซี สอง มา เอาแค่สามถาดพอ แล้วก็ปิด คือแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรเล่นมากนะ เป็นแบบที่เก่าแล้วนะ แต่ก็ คนถามว่าเล่นเยอะไหม ตอบได้คำเดียว ณ ปัจจุบันนะ ที่เห็นคนเขาเล่นกันก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอ้ย อะไรเนี่ย ไป รถฉัน โอ้ ซี สอง อยู่ฝั่ง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ใช่ไหม เอ้ย หรือ เอ สาม นี่ ใช่ เอ ป่ะ ปันไรแล้วมาส่งผิด เดี๋ยวนะ ลงไงอ่ะ โดดลงไม่ได้ เฮ้ย เกมดีฮะ บอกได้คำเดียว <laughs> ใช่ เดี๋ยวดีเซ็ตตัวก่อน อ้าวติดอยู่ในรถ หาอยู่ในรถเอ้ยจะเล่น โอ้ อะไรเนี่ย <coughs> เอาเป็นว่าสรุปคร่าวๆเลยก็คือแบบนี้ก็คือ เป็นแบบที่ สนุกนะถ้าเล่นแบบเพลินๆแบบ เวลาเบื่อๆเงี้ยแนะนำแบบนี้นะ แนะนำแนะนำ ก็อย่าลืมนะทุกคนเข้ามาเล่นด้วยผมก็ชอบนะแบบนี้ โอเคทุกคนจะไปแล้วก็อย่าลืมกด ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ